เพื่อนๆรู้หรือไม่ ว่าในประเทศไทยมีเซิร์ฟแลนเถื่อนเซิร์ฟหนึ่งที่เปิดมายาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือเซิร์ฟนี้ครับแลน GG หรือว่าแลนแจ๊แจ๊นั่นเองนะครับที่หลายคนรู้จักนะครับเซิร์ฟแลน GG หรือว่าแลนแจ๊แจ๊เนี่ยเป็นแลนแนวจุติ นะครับแบบสมัยก่อนที่เราเคยเล่นกันเลยสามารถจุติได้100 ครั้งเป็นเซิร์ฟที่เปิดมาแล้วถึง7 ปี คุณเชื่อไหมตอนที่พี่ ผมไม่รู้นะว่าเป็นแอดมินหรือว่าเป็นเจ้าของเซิร์ฟทักมาแบบเซิร์ฟเราเปิดมาแล้ว7 ปีนะแอดแบงค์7 ปี เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าแลนออนไลน์ตอนที่แลนซินเซียถือลิขสิทธิ์อยู่อะตอนนั้นมันปี 60 นะครับแลนแจ๊แจ๊เนี่ย เปิดตอนปี 61 นะครับหมายความว่าแลนแจ๊แจ๊เป็นรอยต่อแรกๆของแลนเถื่อนนะครับของแลนจริงมาสู่แลนเถื่อนนะครับก็ใช้เวลานาน7 ปีเนาะโอเคครับเข้ามาดูหน้าเว็บกันหน่อยดีกว่านะครับหน้าเว็บก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ทิ้งเพจไว้ให้แล้วก็ทิ้งหน้าเว็บของแลนแจ๊ะแจ๊ะไว้ให้เนาะใครจะเรียก GG แจ๊ะแจ๊ะไงแต่ผมชอบเรียกว่าแลน GG นะครับจริงๆก็คงเรียกว่าแจ๊ะแจ๊ะแหละมั้งเพราะว่าตัวอันนี้มันเขียนว่าแจ๊ะแจ๊ะนะครับก็ประมาณนี้เข้ามาหน้าเว็บนะครับสังเกตดูตรงด้านซ้ายนะครับจะมีคำว่าสมัครนะครับให้เราเข้ามาสมัครหน้าเว็บตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีประวัติของฉันเติม point อะไรก็ว่ากันนี่นะครับลองเข้ามาดูหน้า UI แรกก่อนดีกว่านะครับจะมีตัวเลือกตัวละครตรงนี้ผมยังไม่ได้สร้างนะไม่เป็นไรเปลี่ยนรหัสลบตัวล้างความดีหรือว่าล้างหัวแดงนะครับ turn item อันนี้คือ turn item อะไรไม่รู้นะครับถ้าใครรู้บอกที ปรับ status ตัวละครได้นะครับเปลี่ยนรหัสได้แลก point ออนไลน์ได้เปลี่ยนอาชีพได้หรือรีจุติได้หรือว่า warp ไปที่อื่นก็ได้หรือว่าเปลี่ยนสถาบันก็ได้ลดขั้น skill ได้หรือว่าเปลี่ยนชื่อตัวละครก็ได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกเนาะเดี๋ยวผมจะลองสร้างตัว ละครดูแล้วก็ ลองมาใช้ดูว่าไอ้พวกความสามารถนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะมีพวกกล่องสุ่มต่างๆเห็นไหมมีกล่องสุ่มมีประดงประดับเหมือนสมัยก่อนที่เราเคยเล่นเลยครับเพราะว่าแลนจริงที่เราสมัยก่อนอะ แลนจริงสมัยก่อนอะเราต้องซื้อบัตร A-Cash มาแล้วก็ซื้อของในร้านใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแลนจริงยุค 90 ของแท้เลยครับนี่เห็นไหมไอเทมโคตรคลาสสิกแหวน นะครับเห็นไหมแหวนของแจกฟรีก็มีนะครับเนี่ยของแจกฟรีเห็นไหมถ้าเราเล่นปุ๊บเนี่ยถ้าเราสมัคร ID ปุ๊บอะเขาจะแจก 999 point ไงเราก็สามารถเข้ามารับไอเทมฟรีได้นะครับจะมีชุดแต่งกาย Limited ABC นะครับก็จะเป็นความคลาสสิกแบบสมัยก่อนที่ หาไม่ได้แล้วอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้แม่งตำนานของตำนานของตำนานจริงๆสำหรับเรื่องการสมัครสมาชิกคงไม่มีใครสงสัยอะไรนะครับมาดูในส่วนของการดาวน์โหลดกันดีกว่าการดาวน์โหลดนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเข้ามาพิมพ์ทำตามที่เขาบอกนะปิดตัวแอนตี้ไวรัสเรียบร้อยจากนั้นกดดาวน์โหลด 1 2 3 อันไหนก็ได้ครับโหลดมาสักอันหนึ่งเนาะวิธีการยกเว้น ตัวไฟล์เกมแล้วก็ตัวปิดตัวแอนตี้ไวรัสก็สามารถดูได้เลยนะเขาแปะไว้ให้หมดแล้ว วิธีดาวน์โหลดตรงนี้กดคลิกเข้าไป นี่จากนั้นกดดาวน์โหลด ง่ายๆเลยเห็นไหมครับนี่กดดาวน์โหลดพอโหลดเสร็จปุ๊บก็กดติดตั้งก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งไฟล์แรนแจ๊ะๆเนาะต่อมาก็ในส่วนของ item shop นะครับคงไม่มีใครสงสัยอะไรเมื่อกี้เราก็ไปมาแล้ว แล้วก็จ้าง re-level นะครับจ้าง re-level หมายความว่ายังไงครับ เราต้องเติม True Money เท่านั้นนะครับ ราคาบัตร True เห็นไหมเซิร์ฟแลน แจ๊ะแจ๊ะเนี่ยจะจุติที่ 100 รอบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นแลนจุติเนาะก็สามารถจ้างได้ 50 บาท 9 รอบ15 รอบ 30 รอบ 50 รอบได้ 100 รอบได้นะครับ ได้แต้ม status ทั้งหมดก็ 213,000 แต้มนั่นเองนะครับ ก็จะได้แต้มเยอะมาก แต่ใช้เงิน 1,000 ในการรี100 รอบเนาะ อันนี้ก็ติดต่อทาง G ได้เลยนะจ๊ะ กดเลือกตัวละคร กด reset skill กด up status มาดูกด up status กันหน่อยดีกว่าเห็นไหมครับ up status คงไม่มีใครมานั่ง up status ทีละหนึ่งนะ ผมว่าคงไม่มีนะ อย่าทำนะเหนื่อยนะครับ เพราะได้ status เป็นแสนเลยเห็นไหม สามารถกด up status ตามนี้ได้เลยเห็นไหมเลือกตัวละครเสร็จปุ๊บ ปรับ status ต่างๆ เลือกตัวละครเสร็จปุ๊บ ก็จะมีเลเวลบอกนะครับ มีโรงเรียนบอกนี่แต้มอัพอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดอัพได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดอัพ เขาเรียกอะไรอ่ะ กดเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ก่อนเราจะใช้ไอตัว auto click อ่ะในการช่วยกดอัพ status ใช่ไหมอันนี้ก็คือเขาทำหน้าเว็บให้มันสะดวกแล้วเราก็ทำตามได้เลยนะตรงนี้ พอเสร็จจากฝั่งซ้ายนะครับ มาดูขวามือกันหน่อยดีกว่านะครับเขาจะมีบอกนะครับ บอกหมดเลยว่าอาชีพนักดาบต้องอัพ skill ยังไง นักหมัดอัพ skill ยังไง นักธนูอัพ skill ยังไง นักเวทอัพ skill ยังไง เพราะว่าแลนคลาสสิกจุติสมัยก่อน แลนสมัยก่อนดีกว่า มันจะมีแต่แลนจุติ แล้วมันจะคล้ายๆกันหมดไง เซิร์ฟนี้ก็อย่างที่บอกไปมันเป็นเซิร์ฟในตำนานเนาะ มันจะมีแค่ 4 คลาสเท่านั้น แล้วก็ skill max 355 นะครับไหนมาดูส่วน skill ของนักดาบกันหน่อยดีกว่า เขาก็จะมีบอกเห็นไหมว่าต้องอัพอะไรขั้นสุดยอดนะครับเนี่ยเห็นไหมอัพ metal body อัพ speed ขั้นสุดยอด combo นะครับแทงเวทนะครับ skill ดาบอื่นๆขั้นสุดยอดอะไรพวกนี้เขาก็จะมีบอกหมดเลยเนาะสำหรับคนที่เล่นแลน จุติแบบสมัยก่อนไม่เป็น ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน แต่ผมชอบอะไรที่มันเป็นความคลาสสิกเว้ย เอามาดูในส่วนของตรงกลางนะครับเขาบอกเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการวันเสาร์ที่ 21 เดือน 7 ปี 61 ปี 61 เปิดบริการมาแล้ว 2,363 วัน เท่ากับ 7 ปีทุกคนไม่อยากจะเชื่อจริงๆ 7 ปีมีทั้งหมด 4 อาชีพ blah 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 อะไรก็ว่ากันไป status สูงสุดรีแลก point ออนไลน์นะครับ สุดๆ จริงๆ เซิร์ฟนี้ เฮ้ย จริงๆ นะผมแบบ คือมันว้าวสำหรับผมอ่ะคือแม่งแบบว่าเหมือนเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าอยู่คู่แลนจริงมาตลอดอ่ะเซิร์ฟแลนแจ๊ะๆเนาะมันมาดูมีหน้าบอร์ดด้วยนะครับเห็นไหม เซิร์ฟเวอร์ EP 3เวลตัน355 skill max 355 เช่นเดียวกันนะครับ สมัคร ID แจก point ฟรีนะครับ999 point แล้วก็มีไอเทมฟรีให้รับเหมือนที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นตรงนี้นะครับ แจ๊ะมีวอลบ้านนะครับ มีวอลบ้านทุกวันนะครับ แจก point นะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่มอันนี้ก็สำคัญมากถ้าใครอยากวอลบ้านเนาะ Guild War ใหญ่เปิดบ้านแค่ SG กับ MP นะครับหลายคนเข้าใจนะสมัยก่อนมัน war บ้านเป็นโรงเรียนเนาะ guild war ใหญ่มีทุกสิ้นเดือนเปิดบ้าน SG บ้านเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับมีกิจกรรม 88 จัดทุกเดือนด้วยนะครับโอเคเข้าไปดูหน้าเกมกันดีกว่าดูทุกคนตัวเข้าหน้าเลือกตัวละครแบบคลาสสิกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบแลนยุคแรกเลยไม่เหมือนแลนปัจจุบันนะแลนปัจจุบันจะเป็นเหมือนแบบยืนในห้องอะไรสักอย่างแต่อันนี้จะเป็นแบบทางเข้าหน้าโรงเรียนเลยแม่งจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรคลาสสิกอันนี้สิที่เรียกว่าคลาสสิกของแท้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่สร้างตัวละครกดสร้างตัวละครเข้าไปครับทีมหลังจะเป็นรูปหลังโรงเรียนแบบนี้เลยคือจะเป็นอะไรที่เท่มากเห็นไหมนี่นะครับทุกคนจะมียูนิฟอร์มประจำตัวครับอันนี้ SG อันนี้ MP แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Phoenix นะครับถ้าใครทันเล่นยุคแรกๆนะครับจะรู้ว่าตัวในส่วนของยูนิฟอร์มของ Phoenix เนี่ยมันไม่ใช่สีขาวแต่มันจะเป็นสีแดงแล้วก็กางเกงขาวอันนี้คือจะเป็นแบบคลาสสิกแท้ๆเลยนะ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นี่แลนแจ๊ะๆนะครับ ว้าว โคตรคลาสสิก นะครับนี่ก็จะมีสร้างตัวมาก็จะมีเงินติดตัวมาให้ด้วย 50M นะครับเดี๋ยวมีคนเขาทำอะไรกันเนี่ย เขาทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ โอ้โห หน้าต่างนี้โคตรเก่าเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความคลาสสิกนะครับเผื่อใครเล่นไม่ทันนะครับแลนสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่สามารถกดคลิกแบบเดิน auto ได้เว้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมปกติถ้าเรากดคลิกตรงเนี้ยมันจะเดินไปใช่ไหมแต่อันนี้จะกดไปไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคลาสสิกที่ใครเล่นสมัยก่อนต้องเข้าใจ คนไปไหนหมดวะ โอ้ มารวมอยู่ตลาดเหรอ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เขายืนทำอะไรกันนะ ในส่วนของ status นะครับก็ไปอัพเอาที่หน้าเว็บเนาะไม่ต้องกดอัพตรงนี้หรอกเพราะว่าใครจะกดอัพอะแต้มแม่งตั้งเป็นแสนนะครับกดอัพเอาหน้าเว็บ นี่ส่วน skill ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับนี่ เลยนะครับเราสร้างตัวมาเราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามี skill ให้พร้อมนะครับรออัพอย่างเดียวส่วนวิธีการอัพนะครับก็ให้ไปดูในหน้าเว็บเอาว่าเล่นดาบอัพยังไงเล่นนูเล่นพระอัพยังไงเฮียคนโคตรเยอะคนไม่มีนาม ชุดพี่ก็โคตรเท่เลยว่ะ เท่จัด อะไรวะเนี่ย ผมต้องไปเวลไหนอะ อ้าวยืนนอน นอนไปดิครับแค่นั้นเองนอนไปดิครับ ไอ้พวกนี้มันอะไรอะ กระต่ายเงินเหรอ เฮ้ยติดเฟนเฮ้ยติดเฟน อาชีพหายแล้วทุกคนตาย ตาย พวกกูตาย เดี๋ยว ผมว่าในตลาดน่าจะมีของขายอยู่นะ ในตลาดแล้วครูฝึกสอนสายนู้นพวกนี้ไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้วปะ ชุดแม่งโคตรคลาสสิกดูทุกคนดูชุดคลาสสิกมากนะครับคือ ย้อนไปสักนิดนึงสมัยก่อนเนี่ยมันจะเล่นข้ามสายก็ไม่ได้นะครับตัวละครเพศชายเล่นได้แค่หมัดกับดาบตัวละครเพศหญิงเล่นได้แค่ธนูกับพระนะครับแล้วจะมีอีกยุคหนึ่งที่ใหม่กว่านั้นก็คือ ผู้หญิงเล่นดาบเล่นหมัดได้แต่ไม่สามารถใส่เสื้อของตัวละครชายได้ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเล่นหมัดผู้หญิงคุณก็ต้องหาชุดหมัดที่เป็นชุดหมัดผู้หญิงนะครับมันก็จะเป็นความยุ่งยากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความคลาสสิกดูดิดูชุดดิครับโคตรคลาสสิกอะ คลาสสิกจ้านะครับเสื้อสีดำมีปะ เสื้อสีดำมันหล่อมากนะครับชุดดาบอยู่นี่นะครับ ดูโคตรเท่นะครับเท่จัด ใส่เลย นี่ครับนี่ เชดเหมือนนักเรียนปีอะไรก็ไม่รู้อะใส่ตามปีเขาแม่งหล่อนะครับ พนักงานล็อกเกอร์มีอะไรขายปะ ขายฮอทดอกเหรอ ชุดบอลไม่มีอาวุธเหรอดูทรงผมนี่ครับ ทรงผมแม่งเหมือนสมัยก่อนจัดนะครับ1 บาทเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะเปลี่ยนทรงผมได้เลยครับ เขาเรียกว่า item shop แบบคลาสสิก ชุด 3M เหรอ ไหนผมลองดูก่อนนะ อันนี้เป็นชุด195แบบสมัยก่อนแท้ๆเลยนะครับแบบสมัยก่อนเลยถ้าใครเล่นแลนสมัยใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยชินเฮ้ยแต่แมดแบงค์สมัยก่อนแลนมันเป็นอย่างนี้เหรอใช่ครับสมัยก่อนแลนมันเป็นแบบนี้อ่ะแล้วกูจะเอาเงินไหนซื้ออาวุธอ่ะอาวุธอย่างแพงจี โอ้โหดูเห็นไหมมันจะมีชุด195แบบผู้ชายแบบผู้หญิงด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก เอ้า แล้วกูจะไปซื้ออาวุธจากไหนอะจี คืออะไรอะสกง skill นี้ไม่ต้องซื้อมั้งเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับโอ้โหอาวุธแพงจัด เงินไม่พอ มันหรือว่ามันต้องซื้ออาวุธก่อนวะ 5A โอ้โห 50M โอ้โหแล้วผมจะเล่นยังไงล่ะนี่5เอานี่มีอาวุธ3วันอยู่ตกใจหมดนึกว่าจะไม่มีทางเลือกให้เราซะแล้วจะมีดาบเฟน EP4 จะมีดาบนกกระเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะอัพ sprint นะ เราน่าจะอัพ sprint ก่อนนะครับมันน่าจะได้เดี๋ยวผมจะลง sprint ให้หมดเลยแล้วกันเดี๋ยวขอเวลาสักครู่เดี๋ยวผมไปปรับตัวหน้าเว็บก่อนหลังจากที่เรียง combo มาเรียบร้อยนะครับอัพ buff อัพอะไรเรียบร้อยหมดแล้วสังเกตดูดีๆนะครับบาง skill เขาก็บอกว่าไม่ต้องอัพขั้นนะนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าไม่ต้องอัพขั้นนะครับ skill อาจจะบงจะ bug นะผมไม่มั่นใจนะครับก็ลองดู combo ตัวเองให้ดีว่าตัวเองเล่นสายอะไรเนาะอันนี้ผมเล่นดาบผมก็เรียงตามหน้าเว็บที่เขาสอนมาเลย ส่วนการลง status น่าจะลงแค่เลือดกับลงในส่วนของ sprint ก็น่าจะพอละ ไปแค่ไหนกันเจียวนะครับเขาบอกให้เราไปเวลที่ตัวในส่วนของอะไรอะ ตัวเก็บเวลที่เดดเจลนะ ไอ้เหี้ยแม่งโหดเหมือนกันเนี่ย ชิบหายกูตาย เราไม่ติดธาตุไงนะครับไปเดดเจลดีกว่านะครับ เดดเจล3เหรอนี่อันนี้ อ๋อนี่มาถึงก็ลงเลยเนี่ยนะมาถึงก็เจอเลยเดดเจล3นะครับเวลที่นี่ยาวๆได้เลย1เวล1ตัว ก็ยืนตีข้ามห้องน่าจะได้นะเปิดบอร์ดแลนนิวไว้อะไรเงี้ย เฮ้ยโคตรเอา เหี้ยแม่งสัตว์โคตรสะใจอ่ะ ไม่มีคนเวลวะหรือว่าเขาตันกันหมดแล้วถ้าใครขี้เกียจเวลจ้างจีเวลก็ได้นะครับ จ้างจีจุติเอาก็ได้100 รอบแป๊บเดียว สงสัยผมต้องเวลเองวะ เนี่ยหาห้องแบบยืนคอมแบบเนี้ย เนี่ยนะยืนคอมอย่างเงี้ยน่าจะได้นะครับ ชิลเลยแล้วก็เปิดหมาเอา กูต้องตี300 355ตัวเลยเหรอ พี่โคตรท่อ บ้าไปเลยน้อง skill แม่งโคตรอลังการเลยเฮีย อลังการงานสร้างทุกคน skill อลังการมาก แล้วทำไม skill มัน cooldown นานจังอะ มาดิ มาดิหมดปะล่ะหมดปะล่ะ หมดปะล่ะหมดปะล่ะเย้ <laughs> ไอสัตว์กูโคตรหล่อไอ้เหี้ยเลือดกู3,000ไอ้เหี้ย นักรบพี่เลือดแค่3,000เท่านั้นน้อง <laughs> โอ้ยทั้งเลือดทั้ง ถ้ากูแบบจุติสัก100 รอบถ้ามึงเลือดกูเต็มนะมึงกูบอกเลยกูวิ่งไล่ทีมทั้งวันนะ อุ้ย เด้ยเขานัวกันอยู่ เขานัวกันอยู่ทุกคนเขานัวกันอยู่ เขานัวกันอยู่เขานัวกันอยู่ สวย สวยดีทุก ไอ้ท่านกูโดนแล้ว ตีกันไปทุกคนตีกันไปทุกคนตีกันไปผมเป็นกำลังใจให้ตีกันไป สวยกูเกิดรัวๆเลยไอ้เหี้ย เลือดแม่ง 3,000 เนี่ย เว้ย ที่ด้วยผมเป็นกล้องวงจรปิดแล้วกัน วิ่งถ่ายทำ <laughs> สวยแค่แดงก็สวยแล้วแดงกัน ใคร สุภาพ สุภาพชนสุข ลองสุภาพชน สุภาพชน สี่ชุดตี ตัดแล้วกูตัดแล้วกูตัด แล้วกูตัด เอาดิ โดดโอเคโคตรสวย ไม่ให้เฟน พี่ไม่ให้เฟนน้องให้เฟนพี่ยากพี่บอกไว้แค่นั้นเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้เกียร์ 3-1โอ๊ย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  โอ้ยมันติด โอ้ย มันติดอะไรวะ มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้กลางโดดมาเด้ มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้ ก็มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้ จะโดนดำ ก็มาเด้ก็มาเด้ ก็มาดิก็มาดิ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแลนแจ๊ะแจ๊ะแลนจุติที่เปิดมา7 ปีแล้วถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ตำนานที่สุดในประเทศไทยนะครับนะก็ถ้าใครอยากมามันใครอยากมานัวนะครับมาจัดได้เลยแนวจุติแบบนี้จุติได้100รอบเลือดตันแบบเหมือนสมัยก่อนที่เราเคยเล่นเลยนะครับนะฝากไว้ด้วยสำหรับแลนแจ๊ะแจ๊ะใครอยากมันไปโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแลนจุติแม่งโคตรตึง